สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงร่วมงานถวายพระกยาหารค่ำซึ่งเจ้าฟ้าชายชาวมกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักรจัดถวาย
วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา จากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนที่ประทับไปยังพระราชวังบักกิงแฮม เพื่อทรงร่วมในงานถวายพระกระยาหารค่ำ ซึ่งเจ้าฟ้าชายชาลส์มงกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักร ทรงเป็นเจ้าภาพจัดถวายแด่พระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์ของประเทศต่างๆ โดยเมื่อเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระราชวังบักกิงแฮมทางประตูเซาท์เซ็นเตอร์เกตไปยังเดอะแกรนด์เอนทรานซ์ ทรงรับการถวายความเคารพจากทหารรักษาพระองค์ของพระราชวงศ์อังกฤษ ซึ่งตั้งแถวรับเสด็จพระราชอาคันตุกะ ก่อนจะทรงพระดำเนินไปยังเดอะมิวสิกรูม ซึ่งเจ้าฟ้าชายชาลส์มงกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักร และดัชเชสแห่งคอร์นวอลล์ทรงรอรับ ในการนี้ทรงสัมผัสพระหัตถ์และมีพระราชปฏิสันถาน แล้วทรงร่วมงานเลี้ยงรับรอง ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังเดอะสเตทไดนิ่งรูมในการเสวยพระกระยาหารค่ำ พร้อมด้วยพระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์จากต่างประเทศ ซึ่งเจ้าฟ้าชายชาลส์มงกุฎราชกุมารแห่งสหราชอาณาจักรจัดถวายเป็นการส่วนพระองค์ ในโอกาสที่พระประมุขผู้แทนพระประมุขและสมาชิกพระราชวงศ์จากประเทศต่างๆ ที่ได้รับเชิญไปทรงร่วมในงานเฉลิมฉลอง ในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักร ทรงครองราชสมบัติครบ หกสิบ ปี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เสด็จพระราชดำเนินกลับจากการเสวยพระกระยาหารค่ำ ถึงยังโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนที่ประทับ โดยมีผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนพร้อมด้วยคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินเข้าที่ประทับอันเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจแทนพระองค์เพื่อกระชับความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันระหว่างพระราชวงศ์และประชาชนของทั้งสองประเทศที่มีมาช้านานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดสมนัสวิหารในการพระราชทานเพลิงศพนางสำริดสุกระเกยูน นางสำริดสุกระเกยูนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เข้ารับราชการในตำแหน่งลูกจ้างประจำพระที่นั่งอัมพรสถานในส่วนพระเครื่องต้นหวานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และได้ถวายงานแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์จนเกษียณอายุราชการ จากนั้นได้ไปถวายงานแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นกรณีพิเศษณที่ประทับ ภายหลังร่างกายอ่อนแอและป่วยจึงขอกราบทูลลาเพื่อออกมารักษาร่างกายด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนายสมคเนสุกระเกยูนมีบุตรธิดาสี่คนธิดาสามคนทำงานในกองในกองราชเลขาในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ นางสำริดถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สิริอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี แปด เดือน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารในการพระราชทานเพลิงศพนางสิริกรินชัยนางสิริกรินชัยเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นธิดาของหลวงสิทธิโยธาและนางสาครพจนสิทธิ์สมรสกับนายชัยกรินชัยอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองจังหวัดนครราชสีมามีบุตรธิดาสี่คนประสบความสำเร็จในงานอาชีพด้านธุรกิจเสริมสวยและเป็นนักสังคมสงเคราะห์ของจังหวัดนครราชสีมาที่เปี่ยมด้วยจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์อาทิเป็นกรรมการแพทย์อาสาในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีกรรมการเหล่ากาชาดกรรมการพุทธสมาคมและยุวพุทธิกะสมาคมนครราชสีมา นางสิริยังทำหน้าที่ธรรมาจารย์ของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มานานกว่า สี่สิบ ปีเป็นผู้ริเริ่มหลักสูตรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เจ็ด วันชื่อหลักสูตรพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุขจนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้รับพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความเสียสละทุ่มเทให้กับงานพัฒนาคนจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นพุทธสาวิกาผู้เดินตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางสิริการินชัยถึงแก่กรรมด้วยโรคปอดติดเชื้อร่วมกับระบบหายใจล้มเหลวเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สิริอายุได้ เก้าสิบห้า ปี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงทำความเข้าใจในความหมายของเนื้อร้องซึ่งเป็นบทกวีของจีนอย่างละเอียดเพื่อการถ่ายทอดอารมณ์ของบทเพลงด้วยกูเจิงอย่างถูกต้อง
วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสี่ นาฬิกา ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย หนึ่ง ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาส ให้อาจารย์ฉางจิ้ง เฝ้าถวายการสอนและฝึกซ้อมกู่เจิงเป็นวันที่หก โดยในวันนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้กราบทูลให้ทรงทราบถึงความหมายของเนื้อร้องเพลงมิสซิ่งในแต่ละท่อน ที่บรรยายถึงทิวทัศน์ของภูเขาและแม่น้ำ ดอกไม้ที่บานและร่วงตามกาลเวลา แต่ในขณะเดียวกันมีความหมายแฝงถึงความคิดถึงครอบครัวและคนรัก ซึ่งอยู่ห่างไกลกัน และไม่สามารถเดินทางไปพบเจอกันได้ ด้วยความหมายเหล่านี้จะสะท้อนออกมาในเสียงหนักเบาของดนตรีกู่เจิง ที่ผู้เล่นสามารถถ่ายทอดสู่ผู้ฟังได้ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงทำความเข้าใจกับความหมายดังกล่าว ก็ทำให้สามารถทรงกู่เจิงเพลงมิสซิ่งได้ดีขึ้นตามลำดับ ทั้งนี้อาจารย์ฉางจิ้งได้เน้นเรื่องของการใช้เสียงหนักเบาในทุกๆเพลง ซึ่งนับเป็นส่วนสำคัญของการเล่นดนตรีทุกประเภท ถึงแม้ในขณะนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะสามารถทรงกู่เจิงได้ดีในเพลงต่างๆ ที่จะใช้ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ห้า ที่จะจัดขึ้นณประเทศไทยกลางเดือนสิงหาคมนี้ อาทิ เพลงชุนเจียงฮวาเย่เย่ เพลงเล็กและเพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นแล้ว ในขณะเดียวกันต้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงเหล่านั้นสู่ผู้ฟังผ่านเสียงหนักเบาของดนตรี และมีการสบสายตากับผู้ชมเป็นระยะ ก็จะทำให้การแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ห้า มีความสมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่ง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเป็นประธานงานเลี้ยงรับรองประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงและคอนเทนต์ไทย Thailand Where Films Come Alive Cannes สองพันสิบสอง ณ สาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเป็นประธานงานเลี้ยงรับรอง ประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ บันเทิงและคอนเทนต์ไทย Thailand Where Films Come Alive คาน สองพันสิบสอง ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล คาร์ลตันคาน เมืองคาน สาธารณรัฐฝรั่งเศส โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา รวมทั้งนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์จากประเทศไทยที่มาร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานครั้งที่ หกสิบห้า ในการนี้มีพระดำรัสเปิดงาน ทรงกล่าวถึงการเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานของผู้สร้างภาพยนตร์จากทั่วโลก การมีส่วนร่วมของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในระดับโลก และการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนของไทย จะส่งผลต่อผู้สร้างภาพยนตร์
Furthermore, as Thailand is situated at an important crossroads of ASEAN, a grouping of ten Southeast Asian countries, she can offer to the world not only her broad array of colorful and famous culture, but also a springboard to bring the cultural diversity of her neighboring countries to the attention of the world through films. Nearly forty movies shot in Thailand last year, incorporating other Southeast Asian cultures, have successfully contributed to the world's greater awareness and appreciation of their cultural and historical heritage. In two thousand fifteen, when the ASEAN Economic Community comes into being, Southeast Asia will provide filmmakers with even greater opportunity and expanding horizon.
Lastly, as I related earlier, filmmaking involves the harmonization of extensive creativeness and innovation from diverse views and approaches. In this connection with Thailand's historical tradition of open society and cultural adaptation, you will find Thailand an ideal place to try your innovative approaches and creative views. Together, you and the Thai filmmakers will bring new creativity to the global film industry. And with our abundant resources in film technology, highly competent and enthusiastic personnel, scenic locations, and full support from all authorities concerned, Thailand invites you to become our partners in making world-class films in our land of smiles.
จากนั้นทอดพระเนตรวิดีทัศน์ Thailand Where Films Come Alive นำเสนอถึงศักยภาพของบุคลากรด้านภาพยนตร์ไทย ซึ่งมีทั้งผู้กำกับการแสดงและผู้เขียนบทที่ได้รับการยอมรับจากผู้สร้างภาพยนตร์ต่างประเทศ ตลอดจนยังคงเน้นย้ำถึงจุดแข็งของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยที่มีความเชี่ยวชาญด้านการผลิตภาพยนตร์ บทภาพยนตร์ สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ คอมพิวเตอร์กราฟิก และโพสต์โปรดักชัน ซึ่งงานเลี้ยงรับรองประชาสัมพันธ์อุตสาหกรรมภาพยนตร์บันเทิงและคอนเทนต์ไทย หรือไทยไนท์นี้ เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยให้ผู้อำนวยการสร้าง ผู้กำกับภาพยนตร์ นักแสดงจากประเทศต่างๆ ที่เข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ หกสิบห้า ได้พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนประสบการณ์เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีที่จะส่งผลต่อการพัฒนาความร่วมมือในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยในตลาดต่างประเทศ พร้อมกันนี้ได้ทอดพระเนตรภาพยนตร์ตัวอย่างเรื่อง Together วันที่รัก ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของบริษัท Oriental Eyes จำกัด กำกับการแสดงโดยสรัญยูจิราลักษณ์ มีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมแสดงนำ จะกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศเร็วๆนี้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากสาธารณรัฐฝรั่งเศส
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ สวัสดีครับ